สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง
ท่านผู้ฟัง วันนี้กลับมาพบกับพวกเราทั้งสามคนนะคะ กับรายการรู้ไว้ใช่เปล่า
ประโยชน์
พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์เวลาเที่ยงตรงถึงเที่ยงสิบห้าค่ะ ดิฉัน Phuttachat Soontan ดีเจพี่ก้อยค่ะ
ดิฉันเสาวนีย์ พรมภักดี ดีเจพี่หวานค่ะ
ดิฉันศุภกานต์ ดอกบัวดีเจพี่ป้อนค่ะ
อ่าวันนี้เราก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาเล่าให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้รู้กันนะคะ บางคนก็อาจจะรู้แล้ว แต่ว่าบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ เพื่อให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปฟังกันเลย แต่แต่แต่ก่อนอื่นนะคะ พี่ก็อยากรู้จังเลยค่ะว่าพี่หวานกับพี่ป้อนเนี่ยเคยบริจาคเลือดกันไหมคะ
พี่หวานไม่เคยบริจาคเลือดค่ะ พี่หวานกลัวเลือดแล้วก็กลัวเข็มด้วยค่ะ
อ๋อแล้วพี่ป้อนล่ะคะ
อ่าสำหรับพี่ป้อนก็ยังไม่เคยนะคะ เพราะว่าน้ำหนักไม่ถึงเกณฑ์ค่ะ
อ๋อแปลว่าพี่ป้อนต้องรู้ใช่ไหมคะว่าคนที่สามารถบริจาคเลือดได้เนี่ยต้องมีน้ำหนักเท่าไหร่
ใช่ค่ะพี่ก้อย
อ่าพี่ก้อยขอเสริมนะคะ ผู้ที่จะบริจาคเลือดได้เนี่ยต้องมีอายุครบ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ มีน้ำหนักไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า กิโลกรัม สุขภาพร่างกายแข็งแรง ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย หก ชั่วโมงขึ้นไป ไม่มีอาการท้องเสียหรือว่าเป็นไข้หวัดในช่วงหนึ่งอาทิตย์ก่อนไปบริจาคเลือด และที่สำคัญไม่ควรดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนวันไปบริจาคเลือดนะคะ พี่ก้อยอยากจะบอกว่าการที่เราบริจาคเลือดตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ครั้งขึ้นไปเนี่ย เราสามารถขอใช้สิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เหมือนข้าราชการทุกอย่างเลยนะคะ
หูดีจังเลยนะคะ แล้วมีสิทธิพิเศษอะไรอีกไหมคะ
มีค่ะ สามารถเบิกค่าห้องพิเศษและค่าอาหารได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ดีจริงๆเลยนะคะ เราจะได้ทั้งบุญ แถมยังมีสิทธิพิเศษอีกด้วย ก่อนที่เราจะไปบริจาคเลือดได้เนี่ย เราก็ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นอนพักผ่อนให้เพียงพอ พี่หวานพอจะมีแนวทางในการเลือกรับประทานอาหารที่สามารถบำรุงเลือดของเราไหมคะ
มีค่ะ
อ๋อ เล่ามาเลยค่ะพี่หวาน
ใครที่เป็น โลหิตจางนะคะ นอกจากจะไม่แข็งแรงเหนื่อยง่ายหน้ามืดวิงเวียนศีรษะนะคะ ฉะนั้นเรามาบำรุงร่างกายของเราให้แข็งแรงด้วยการรับประทานอาหารดีๆกันดีกว่าค่ะ
จัดมาเลยค่ะพี่หวาน
ค่ะหนึ่งนะคะก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์เลือดสัตว์ต่างๆนะคะ อาหารเหล่านี้จะมีธาตุเหล็กอยู่มาก ซึ่งเจ้าธาตุเหล็กนี่แหละที่จะช่วยบำรุงเลือดได้ดีมากๆเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะสองค่ะ ผักเขียวเข้มนะคะ อีกหนึ่งทางเลือกของคนที่ชอบทานมังสวิรัตินะคะ แม้ว่าธาตุเหล็กที่ได้จากพืชจะไม่มากเท่าเนื้อสัตว์นะคะ แต่ก็ควรทานผักที่อยู่ในภาวะของธาตุเหล็กค่ะ เช่น ผักคะน้า ผักบุ้ง หน่อไม้ฝรั่ง ผักโขมค่ะ แล้วพี่ป้อนกับพี่ก้อยชอบกินผักอะไรมากคะ
เอ่อพี่ก้อยชอบกินผักคะน้าแล้วก็ผักบุ้งค่ะ
แล้วพี่ป้อน
อ่าสำหรับพี่ป้อนนะคะชอบกินผักกาดขาวค่ะแล้วก็ผักบุ้งเหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นไข่นะคะ เป็นอีกหนึ่งอาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ส่วนใหญ่คือโปรตีนที่จะช่วยบำรุงเลือดของเราให้เข้มข้นได้ดีค่ะ โดยไข่แดงจะมีธาตุเหล็กสูงกว่าไข่ขาวค่ะ พี่ก้อยกับพี่ป้อนชอบกินไข่แดงหรือว่าไข่ขาวคะ
พี่ก้อยชอบทั้งสองทั้งสองอย่างเลยค่ะอ่าเพราะว่าชอบกินไข่เจียวค่ะ
อ๋อค่ะ
อ่าสำหรับพี่ป้อนนะคะชอบไข่ขาวค่ะเพราะว่ามันอร่อยค่ะ
ค่ะสี่นะคะเป็นธัญพืชต่างๆค่ะถั่วชนิดต่างๆเช่นถั่วแดงถั่วดำอัลมอนด์รวมไปถึงข้าวโอ๊ตค่ะก็เป็นแหล่งอาหารที่นอกจากมีนอกจากจะมีโปรตีนที่ดีต่อการเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงแล้วยังมีธาตุเหล็กที่ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงได้อีกค่ะ
อ๋อพี่ก้อยชอบกินถั่วดำมากเลยค่ะ
แล้วพี่ป้อนล่ะคะ
พี่ป้อนชอบถั่วเหลืองค่ะพี่หวาน
ค่ะแล้วก็พี่ก้อยกับพี่ป้อนชอบกินอาหารทะเลกันไหมคะ
ชอบค่ะพี่ก้อยชอบกินอ่ากุ้งกับปลาหมึกค่ะแล้วพี่ป้อนล่ะคะชอบกินอะไรคะ
ชอบมากค่ะ อ่าพี่ป้อนชอบกินปลาทูค่ะเพราะว่ามันมีอ่าไอโอดีนสูง
ค่ะ
อ๋อค่ะ อย่างปลาแล้วก็กุ้งปลาหมึกปูอุดมไปด้วยโปรตีนและแร่ธาตุต่างๆนะคะอีกมากมายรวมไปถึงธาตุเหล็กที่จะช่วยบำรุงเลือดอีกด้วยแต่อย่าทานมากไปนะคะเพราะอาหารทะเลมาพร้อมกับปริมาณแคลอรี่เยอะมากเลยนะคะ
ก็ว่าอยู่ค่ะทั้งสามคนถึงดูบวมขึ้นนะคะช่วงนี้
นอกจากอาหารแล้วผู้ที่มีความเสี่ยงในการเป็นโลหิตจาง การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ จะได้ช่วยในการทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูได้นะคะ สร้างเม็ดเลือดแดงได้ดีค่ะ
แล้วพี่หวานมีวิธีการดูแลสุขภาพตามกรุ๊ปเลือดไหมคะ
มีค่ะ ค่ะ คนกรุ๊ปเลือด เอ นะคะ เหมาะกับการรับประทานอาหารที่เป็นประเภทมังสวิรัติค่ะ และอาหารจำพวกโปรตีนจากถั่วเหลือง เต้าหู้ปลา ผักและผลไม้ค่ะ สำหรับอาหารประเภทเนื้อสัตว์นะคะ
อืม
ก็ทานได้บ้างแต่ต้องทานเป็นแบบพวกเนื้อไก่ค่ะ เพราะในกระเพาะมีระบบการย่อยอาหารได้น้อยมากเลยค่ะ
อ๋อค่ะแล้วคนกรุ๊ป A มีความเสี่ยงต่อโรคร้ายแรงอะไรไหมคะพี่หวาน
มีค่ะ มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ โรคมะเร็ง เบาหวาน ความดันค่ะ
อืม
ถ้าอ้วนไปก็จะทำให้ป่วยได้ง่ายมากเลยค่ะ เช่น การเป็นโรคไข้หวัด หอบหืด ภูมิแพ้ สาเหตุที่เป็นแบบนี้คือการรับประทานอาหารที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ค่ะ เช่น การรับประทานแบบพวกเนื้อสัตว์มากจนเกินไปค่ะ จึงทำให้เกิดการสะสมของสารพิษ เพราะระบบการย่อยอาหารทำงานได้ลำบากในการย่อยอาหารพวกเนื้อสัตว์ค่ะ
อ๋อค่ะถ้าที่เท่าที่พี่ก้อยฟังพี่หวานเล่ามานะคะเท่ากับว่าคนที่มีเลือดกรุ๊ป A เนี่ยเป็นศูนย์รวมโรคใช่ไหมคะมีทั้งโรคเบาหวานความดันมะเร็งโรคหัวใจแล้วพอมีวิธีการดูแลสุขภาพหรือว่าวิธีการออกกำลังกายให้แนะนำให้คนกรุ๊ป A บ้างไหมคะพี่หวาน
มีค่ะ การออกกำลังกายนะคะ ที่แบบไม่ค่อยใช้แรงมากจนเกินไปนะคะ การเล่นโยคะ การว่ายน้ำ
อืม
การปั่นจักรยานค่ะ
อ๋อคนส่วนมากก็ทำได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคนที่มีเลือดกรุ๊ปบีล่ะคะมีวิธีการดูแลสุขภาพยังไงบ้างคะ
ค่ะ คนกรุ๊ป บี มีระบบการย่อยอาหารที่ทำงานได้ดีนะคะ จึงทำให้คนกรุ๊ปเลือด บี มีรูปร่างค่อนข้างสมส่วนมากเลยค่ะ
อ๋อค่ะอืมใช่ไหมคะอยากรู้จังเลยค่ะว่าพี่หวานเนี่ยกรุ๊ปเลือดอะไรคะ
กรุ๊ปเลือด บี เลยค่ะ
อุ๊ยเหมือนกันกับพี่ก้อยเลยค่ะแล้วพี่ป้อนล่ะคะหมู่เลือดอะไรคะ
พี่ป้อนกรุ๊ป เอ บี ค่ะพี่ก้อยพี่หวาน
อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมสองคนถึงแบบอืมสมส่วนใช่ค่ะแล้วววิธีการเอ่อโรคความเสี่ยงอะคนเลือดกรุ๊ปบีอ่ะมีความเสี่ยงอะไรบ้างคะพี่หวาน
สมส่วน ค่ะ ความเสี่ยงนะคะ เป็นแบบพวกโรคมะเร็งค่ะ โรคหัวใจ หรือว่าโรคร้ายแรงอื่นๆนะคะ
อืม
เนื่องจากมีระบบภูมิคุ้มกันค่อนข้างอ่อนแอมากเลยค่ะ
อุ๊ยน่ากลัวจังเลยนะคะพี่หวานแล้วพอมีวิธีการดูแลสุขภาพออกกำลังกายบ้างไหมคะ
มีค่ะ ก็จะเป็นการใช้แรงที่ค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งนะคะ การปั่นจักรยานการฝึกศิลปะป้องกันตัว
อืม
โดยการที่เราจะออกกำลังกาย
อืม
สี่ วันต่อสัปดาห์ หกสิบ นาทีเป็นอย่างน้อยค่ะ
อ๋อพี่ก้อยต้องหาเวลาออกกำลังกายแล้วค่ะไม่อยากป่วยเป็นโรคร้ายแรงแบบนั้นนะคะแล้วพี่พี่ป้อนพอมีวิธีการดูแลสุขภาพของคนกรุ๊ปเลือด เอ บี บ้างไหมคะ
อ๋อมีค่ะพี่ก้อย
อื
อ่าสำหรับคนที่มีกรุ๊ปเลือดนะคะ เอ บี นะคะมักจะอ่ามีระบบเผาผลาญพลังงานในร่างกายไม่ค่อยจะดีนะคะพี่ก้อยพี่หวาน
ค่ะ
ถ้ามีแต่กินอย่างเดียวแน่นอนค่ะน้ำหนักเราก็จะเพิ่มขึ้นเราก็จะอ้วนได้ง่ายนะคะส่วนความเสี่ยงที่จะเกิดโรคนั้นก็มีนะคะส่วนมากคนกรุ๊ปเลือดนี้จะเป็นโรคภูมิแพ้อ่าแผลอักเสบเรื้อรังง่ายนะคะก็โรคร้ายแรงบางอย่างอาทิเช่นโรคมะเร็งโรคหัวใจอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม แล้วควรกินอาหารยังไงคะเพื่อไม่ให้ตัวเองป่วยแบบนี้ค่ะ
อืมการกินอาหารใช่ไหมคะพี่ก้อยเราก็ควรกินอาหารที่ย่อยง่ายๆค่ะ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ร่างกายของเราหรือระบบเผาผลาญของเราได้ทำงานหนักเกินไปนะคะเช่นกินปลาซาดีนปลาแซลมอนปลาทูน่าเนื้อปลานี่แหละค่ะย่อยง่ายที่สุด
และมีผลไม้อะไรบ้างไหมคะที่กินแล้วช่วยบำรุงตัวเอง
อ๋อผลไม้นะคะก็ควรกินองุ่นลูกพลัมเบอร์รี่ประมาณนี้ค่ะ
แล้วการออกกำลังกายล่ะคะ
เอ่อการออกกำลังกายนะคะคนหมู่เลือด เอ บี นะคะควรออกกำลังกายแบบหนักปานกลางควรออกอย่างน้อย สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีอย่างสม่ำเสมอ สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์นะคะย้ำนะคะควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ
อ๋อแล้วคนกรุ๊ปโอล่ะคะมีวิธีการดูแลสุขภาพยังไงบ้างคะพี่ป้อน
อืม ค่ะไปต่อกันที่กรุ๊ป โอ เลยนะคะเป็นคนที่น่าอิจฉานะคะเพราะว่าคนกรุ๊ป โอ เนี่ยมีระบบเผาผลาญที่ดีนะคะพี่ก้อยพี่หวาน
อุ๊ยอิจฉา
หรือระบบย่อยอาหารที่ดีนั่นเองค่ะ
ค่ะ
อ่าชาบูหมูกระทะต้องมาแล้วแหละใช่ไหมคะพี่ก้อยพี่หวาน
อุ๊ยเสียดายเราไม่ใช่กรุ๊ปโอเนาะพี่หวาน
เนาะกินอะไรก็อ้วนขึ้นตลอดเลย
น่าเสียดายค่ะ
ใช
ค่ะ
่
ใช่ค่ะ แต่ก็มีความเสี่ยงนะคะที่จะเกิดโรคที่เกี่ยวเนื่องกันกับต่อมไทรอยด์นะคะพี่ก้อยพี่หวานอาจจะทำให้น้ำหนักตัวของเราลดลงรูปร่างก็จะผอมแห้งนะคะแน่นอนค่ะคนเลือดกรุ๊ปโอมีปัญหาเกี่ยวกับไทรอยด์ก็ควรลดอาหารจำพวกแป้งคนกรุ๊ปโอเนี่ยกินเนื้อได้ดีได้เยอะแต่ก็ควรกินผักนะคะให้มีสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันนะคะเพื่อไม่ให้ร่างกายเสียสมดุลจนเกิดโรคได้ค่ะ
แล้ววิธีการออกกำลังกายของคนกรุ๊ปโอล่ะคะพี่พี่ป้อน
อ๋อ มาต่อกันที่การออกกำลังกายนะคะ คนเลือดกรุ๊ปโอเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ไม่ค่อยมีอาการเจ็บป่วย ก็ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อค่ะแล้วพี่ป้อนคะมีผลไม้อะไรบ้างคะที่กินแล้วอร่อยแถมยังดีต่อเลือดของเราบ้างคะพี่ป้อน
อืมมาต่อกันที่เรื่องผลไม้บำรุงเลือดกันนะคะพี่ก้อยพี่หวานเอ่อพี่ก้อยคิดว่าผลไม้อะไรที่เรากินแล้วอร่อยบ้างคะแล้วก็สามารถบำรุงเลือดของเราได้ดีอีกด้วย
เอาตามความชอบของพี่ก้อยนะคะพี่ก้อยชอบกินแตงโมค่ะแล้วพี่พี่หวานล่ะคะ
ชอบกินแก้วมังกรค่ะ
อื
อืมก็มีส่วนถูกนะคะอ่ามาค่ะตั้งใจฟังกันนะคะคุณผู้ฟังผลไม้ที่เรากินแล้วอร่อยแล้วยังไม่พอนะคะยังสามารถบำรุงเลือดของเราได้ดีอีกด้วย
อืม
มีหลายชนิดทีเดียวนะคะพี่ก้อยพี่หวานไม่ว่าจะเป็นแตงโมกล้วยทับทิมแก้วมังกรและสุดท้ายคือสตรอเบอรี่ค่ะอ่ารู้แล้วใช่ไหมคะพี่ก้อยพี่หวานว่ามีผลไม้อะไรบ้าง
ค่ะรู้แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วพี่ก้อยกับพี่หวานชอบกินผลไม้ชนิดไหนกันบ้างคะ
ถ้าเอาตามความชอบนะคะห้าชนิดก็เรียงตามความชอบที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ
แตงโมค่ะแก้วมังกรกล้วยอ่าอะไรนะอ่าทับทิมแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะแล้วพี่หวานล่ะคะ
อืม ค่ะ
พี่หวานชอบกินแก้วมังกรค่ะเพราะว่ามันมีระบบการขับถ่ายได้ดีค่ะ
ช่วยระบบช่วยในระบบขับถ่ายได้ดีอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมโอเคค่ะแล้วพี่ก้อยมีอะไรเสริมไหมคะ
มีค่ะเราเอ่อเราก็ได้ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าควรกินอาหารอย่างไรควรออกกำลังกายอย่างไรควรกินผลไม้อย่างไรเพื่อให้ช่วยบำรุงเลือดของเราให้ดีนะคะพร้อมที่จะ
ค่ะ
ส่งต่อหรือว่าบริจาคเลือดให้กับคนที่ป่วยหรือว่าต้องการเลือดนะคะสุดท้ายนี้นะคะเราก็อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะที่คิดว่าร่างกายตัวเองแข็งแรงก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนไปบริจาคเลือดกันเยอะๆนะคะ อาๆอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอกันนะคะ ถ้าบริจาคเลือดช่วงเช้าหรือว่าช่วงเที่ยงก็ควรรับประทานอาหารไปให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเราบริจาคเลือดแล้วเราก็จะมีความสุขได้ทั้งบุญทางพวกเราทั้งสามคนนะคะก็ขออนุโมทนากับขออนุโมทนาบุญกับทุกคนที่ไปบริจาคเลือดกันนะคะอาๆยังไม่จบนะคะยังไม่จบพี่ก้อยมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อยากจะเล่าอ่าคือพี่ก้อยอยากรู้จังเลยค่ะว่าพี่หวานกับพี่ป้อนเนี่ยเคยมีอาการเขินกันบ้างไหมคะ
มีค่ะ
มีแน่นอนค่ะว่าทุกคนย่อมมีอาการเขินนะคะพี่หวานกับพี่ป้อนรู้ไหมคะว่าเวลาเราเขินเนี่ยทำไมหน้าเราถึงแดง
ทำไมเหรอ
ทำไมเหรอคะพี่ก้อย
มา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 พี่ก้อยจะเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าเวลาเราเขินเนี่ยหน้าเราก็จะแดงโดยเฉพาะบริเวณแก้มแล้วก็ลำคอนะคะเพราะว่าเวลาเราเขินเนี่ยเซลล์ประสาทจะถูกกระตุ้นให้ปล่อยสารเคมีที่ชื่อว่าเปปไทด์ออกมานะคะทำให้เส้นเลือดที่แก้มและลำคอขยายตัวทำให้หน้าของเราแดงนั่นเองค่ะเห็นไหมคะว่าทุกอย่างย่อมมีความเป็นมานะคะพอแล้วพอแล้วกลัวพี่หวานกับพี่ป้อนหน้าแดงออกรายการนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้งสามคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ทุกวันจันทร์เวลาเก่าเวลาเดิมเที่ยงตรงเที่ยงถึงเที่ยงสิบห้านาทีนะคะกับรายการรู้ไว้ใช่เปล่า...ประโยชน์ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ